Vios Gen สอง ปัญหาเย็นบ้างไม่เย็นบ้างน้ำยาหาย อันนี้เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง Vios Gen สอง นะครับ อันไหนจะถอดตู้แอร์ครับอันไหนจะถอดตู้แอร์ ตอนนี้ถอดแบบไม่ยกหน้าปัด สภาพอย่างนี้มัน ไม่ไหวแล้วฮะ ยังก็ต้องเปลี่ยนนะเนี่ย รั่วไม่รั่วต้องเปลี่ยนแล้วภาพไม่เอาแล้ว แต่น้ำยาหายตอนนี้น้ำยาหาย อาจจะซึม อันนี้เปลี่ยนหน้าคาดใหม่นะครับปัญหาคือเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง เย็นบ้างไม่เย็นบ้างตอนนี้ เวลาเย็นก็เย็นเวลาหายก็หายนะครับคือหน้าคาดไม่ค่อยดี มันจับบ้างมันจากบ้างพวกนี้มันจะ พอร้อนแล้วมันก็จะตัด เปลี่ยนหน้าคาดใหม่ Vios นี้ก็ถอดตู้แอร์ไปแล้วครับไม่ถอดคอยเย็นไว้แล้ว ถอดแค่ช่วงนี้ช่วงล่างนี้แค่นั้นเอง คอยเย็นถอดไปแล้วนะ ถอดแบบไม่ยกหน้าปัด Vios Gen สอง ส่วนข้างนอกนี่ก็ถอดแผงออกไปล้าง ถอดคอม จะเปลี่ยนหน้าคาดใหม่ ถอดคอมเปลี่ยนหน้าคาด ถอดสายมันคอม ครับ เออ นี่น้ำมันเดนโซ่นะครับเป็นโซ่ เดี๋ยวน้ำมันคอม น้ำมันคอมเปลี่ยนหน้าคาดใหม่คาดเก่า นี่หน้าคาดใหม่อยู่นี่ Toyota Vios Gen สองเดี๋ยวประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่แผงใส่คอม ใส่แผงใส่คอม เรียบร้อย ข้างนอกก็ใส่วาล์วเรียบร้อยเดี๋ยวด้านพันในภายใน กันชนกันชนนี่ก็ใส่เสร็จเรียบร้อย ถอดกันชนออกมันก็ทำงานง่ายขึ้นนะฮะ เนี่ย ข้างในนี่ก็ ใส่คอยเย็นเข้าแล้วเปลี่ยนคอยเย็นใหม่ข้างในเนี่ย คอยเย็นซึมเติมยาบ่อยคันนี้ คอยเย็นหมดสภาพด้วย ถอดออกมาเนี่ยโหดูไม่ได้เลย โอเค ไปวันจะไปรับประทานก่อนข้าวต่อด้านในนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ ไปแล้ว ต่อตัวแอร์แบบไม่ยกนะปัดเรียบร้อยนะครับเข้าที่เข้าทางแล้ว ข้างในเปลี่ยนคอยเย็น Vios Gen สอง อันนี้มาคือปัญหาคือเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง น้ำยาหายนะครับตัวนี้ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างน้ำยาก็หายด้วยเปลี่ยนคอยเย็น เป็นนักคาด ล้างแผงเปลี่ยนสถานะมันคอมใหม่ เป็นดีเลย สตาร์ทเครื่องแล้วครับสตาร์ทเครื่องเติมยาแล้ว สตาร์ทเครื่องเติมยานะครับ Vios Gen สอง โอเค เติมยาก่อนเติมยาเรื่อยๆ